สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่านเลยนะครับ วิดีโอนี้ผมมี สอง ประเด็นร้อนจะมาแบ่งปันกับเพื่อนๆ เรื่องแรกจะมาพูดถึง Executive Order ของท่านประธานาธิบดี Joe Biden ว่าด้วย Cryptocurrency หรือคำสั่งจากฝ่ายปกครองเกี่ยวกับ Cryptocurrency นะครับ วันนี้มันมี FUD ออกมาเยอะเหลือเกินเหมือนกับเหมือนกับว่ามันจะมีอะไรมาเปลี่ยนแปลงวงการนะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะมาขยายความตรงนั้น เรื่องที่สองเนี่ยจะพูดถึงข่าวที่ออกมาเกี่ยวกับคุณ Charles Hoskinson คือคุณ Charles Hoskinson เนี่ยเรารู้กันดีในนามของนักคณิตศาสตร์ที่เคยเรียนปริญญาเอก แต่แก drop ไว้แกเรียนไม่จบ แต่วันนี้มันมีนักข่าวนะครับที่ไปสืบประวัติแกแล้วเหมือนกับว่าแกไม่จบแม้กระทั่งปริญญาตรีด้วยซ้ำนะครับ จะมาขยายความตรงนั้นเพื่อนๆ มาพูดถึง Executive Order ก่อน วันนี้มีข่าวออกมาเยอะเลยเนี่ยนะฮะ Biden Executive Order on Cryptocurrency expected this week นะครับ Joe Biden to sign Executive Order on crypto this week แล้วก็นี่นะครับ Biden planning to sign Executive Order on crypto ทุกสายข่าวออกมาเหมือนกับข่าวนี้มันมันเพิ่งออกคำสั่งวันนี้นะครับ สรุปทั้งหมดเลยเพื่อนๆสำหรับคนที่ยังไม่ตามในเรื่องนี้นะครับ และอาจจะยังสงสัยว่า Executive Order นี่มันอะไร สัปดาห์นี้นะครับ ท่านประธานาธิบดี Joe Biden จะเซ็นคำสั่งฝ่ายปกครอง หรือ Executive Order ว่าด้วย Cryptocurrency หนึ่งเลยนะเพื่อนๆ มันจะไม่มีผลอะไรต่อทุกเหรียญที่เราถืออยู่เลยในเชิงพื้นฐานนะครับ จะไม่มีผลทุกเหรียญพื้นฐานยังเหมือนเดิม สอง คำสั่งนี้เนี่ยมันเป็นคำสั่งที่ท่านประธานาธิบดี มอบอำนาจให้หน่วยงานภาครัฐนะครับที่เขาแต่งตั้งไม่ว่าจะเป็น เอฟ ที ซี เอฟ ดี โอ ซี โอ ซี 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 เอฟ ที ซี เอส อี ซี Federal Reserve เนี่ยเข้ามาทำการเหมือนกับวิเคราะห์วิจัยว่า Cryptocurrency เนี่ยมันจะมีความเสี่ยงยังไงกับเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกา มันจะมีผลกระทบยังไงกับความมั่นคงแห่งชาติ และทั้งหมดนี้เนี่ยเขาถึงจะพอได้ข้อมูล survey มาหมดแล้วเนี่ยเขาค่อยมาร่างกฎระเบียบนะครับ ซึ่งแน่นอนการทำงานของภาครัฐทั่วโลกใช้เวลานานนะครับ มีหลายคนบอกว่าอันนี้อาจจะ สาม เดือน หก เดือนปี สอง ปีก็ได้เราไม่รู้นะครับ และอีกอย่างในเรื่องของคำว่า Executive Order นะเพื่อนๆ สมมุติว่าเอาล่ะ คือคืออธิบายง่ายว่าตอนนี้ประธานาธิบดีบอกเดี๋ยวให้เด็กๆไปดูว่าคริปโตมันจะมีผลร้ายอะไรกับบ้านเราหรือเปล่านะครับคือแค่นั้นเองบรรทัดเดียว แต่คำว่า Executive Order เนี่ยถึงแม้ว่ามันจะดูศักดิ์สิทธิ์น่ากลัวนะครับ ในสหรัฐอเมริกานะเพื่อนๆ พอมันมีคำสั่งแบบนี้แล้วมันจะมีการร่างกฎระเบียบเนี่ย มันก็ยังจะต้องผ่านในเรื่องของฝ่ายตุลาการนะครับ ในเรื่องของ รัฐสภา และ รัฐสภาหรือตุลาการเนี่ยมีอำนาจที่จะแบบไม่เอาไม่เอาตรงนี้ไม่เห็นด้วยก็ได้นะเพื่อนๆ ในสหรัฐนะครับ คนทั่วไปเนี่ยส่วนใหญ่ถ้ามีอะไรที่ไม่พอใจเขาจะเขียนไปถึง congressman และ congressman เนี่ยจะฟังประชาชนนะครับ เพราะฉะนั้น ตรงนี้มันเป็นอะไรที่เรา อย่าเพิ่งไปกลัวนะครับ อย่าเพิ่งไปในข้อเท็จจริงเนี่ยมันไม่น่ากลัว แต่ตอนนี้ข่าวมันขึ้นมาแปลเป็นหลายภาษาเนี่ยจะต้องมีคนกลัวตรงนี้ Executive Order นะฮะถ้าเกิด อันนี้แบบไม่เข้าเรื่องการเมืองนะเพื่อนๆ มันถ้าเปรียบเทียบกับบ้านเราเนี่ยม สี่สิบสี่ เนี่ยมีความศักดิ์สิทธิ์กว่าเยอะนะครับ มีอำนาจกว่าเยอะ Executive Order ไม่ใช่นะครับ ถึงจะดูศักดิ์สิทธิ์เนี่ยจริง ๆ แล้ว Senator แบบไม่เอานะครับ ก็ก็ไม่ผ่าน แต่อย่างที่ผมเรียนอีกครั้งนะฮะ มันเหมือนกับ พอคนคนเข้าไปอ่านแล้วมันแบบมันน่ากลัวนะ แล้วมันมีเรื่องของการคว่ำบาตรรัสเซียเกิดขึ้นใน กับทุกอย่างที่เกี่ยวกับ ธุรกรรมทางการเงินเนี่ยมันเลยทำให้คนคิดว่าเขาจะมาแบนคริปโตเราหรือเปล่านะครับ เอาละเรื่องนี้จบไปนะครับ มีแค่นั้นเอง เป็นอะไรที่เราจะต้องรอ survey ของเขารอ case study ของเขาการวิจัยของเขาว่ามันจะมีผลอะไรนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตแน่นอนถ้ามีอะไรเป็นเนื้อๆนะเพื่อนๆ เรื่อง Executive Order นี้จบไป เรื่องที่ สอง จะมาพูดถึงคุณ Charles Hoskinson เท้าความสั้นๆอีกครั้ง หลายคนในวงการคริปโตเนี่ยรู้จักคุณ Charles Hoskinson ว่าแกเป็นนักคณิตศาสตร์ ที่ แกชอบพูดประจำนี่นะฮะถ้าเรามาดูโพสต์เก่าๆของแกเนี่ย แกบอกว่า I graduated but did not complete a P H D ก็คือว่าผมเรียนจบแล้วแต่ผมยังไม่ผมทำทำเอกไม่ยังไม่เสร็จนะครับทำปริญญาเอกอยู่แต่ทำไม่เสร็จ แล้วก็มีคนเคยมาทวีตเรียกแกว่า ด็อกเตอร์ Hoskinson นะครับ ประมาณว่าโอ้ด็อกเตอร์ Hoskinson เนี่ยขอบคุณนะ กับสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ที่กำลังเปลี่ยนโลกเนี่ย คุณ Charles Hoskinson แกก็ตอบว่า not a doctor never finish a P H D ก็คือว่า ผมไม่ใช่ด็อกเตอร์นะ ผมทำ พี เอช ดี ไม่เสร็จทำปริญญาเอกไม่เสร็จ ซึ่งมันก็เป็นอะไรที่ปกตินะครับ หลายคน ต่อเอกแต่ว่ามันอาจจะเปลี่ยนใจหรือว่าทำไม่เสร็จหรือว่า drop ไว้เนี่ยนะฮะคุณ Charles Hoskinson แกเคยพูดไว้ด้วยบอกว่า แกจะกลับไปเรียนเอกหลังจากที่แกเกษียณนะครับ ก็ ทีนี้ล่าสุดนะมาอธิบายก่อนว่า ตอนนี้มันมีนักข่าวคนหนึ่งที่กำลังจะเหมือนกับเปิดโปงแกนะฮะ นักข่าวคนนี้ชื่อว่าลอร่าชินนะครับ คุณลอร่าชินเนี่ย เธอเป็น crypto journalist นะครับ ประมาณว่านักข่าวคริปโตก็ว่าได้ แกมีพอดแคสต์และแกเคยเป็น editor ของนิตยสาร Forbes Magazine ตัวแกเนี่ยเคยสัมภาษณ์ crypto influencer หลายคนผมเคยดูพอดแคสต์ของแกนะครับ แล้วก็เคยดูแกสัมภาษณ์เจ้าของโปรเจกต์หลายโปรเจกต์ ผู้หญิงคนนี้เนี่ยเป็นผู้หญิงตรงๆนะครับ แกจะแกจะถามเจาะลึกเลยว่าไอ้ road map ของคุณเนี่ยมันเป็นไปตามแผนเปล่า โทเค็นของคุณทำไม ฝั่งนี้มันได้เยอะจังทำไม developer อยู่กับกระจุกนี้จังอะไรประมาณนี้นะฮะทำไมไม่ allocate ให้เหมือนกับคนที่ถือโทเค็นได้ให้แบบแฟร์มากขึ้นอะไรประมาณนี้นะฮะคือพูดง่ายๆว่าแกเป็นคนแบบตรงไปตรงมาตรงฉินน่ะนิดนึงนะ แกก็เคยสัมภาษณ์คุณ Charles Hoskinson ด้วยนะฮะ ทีนี้ แกมาเขียนหนังสือเล่มหนึ่งเพื่อนๆหนังสือเล่มนี้ผมยังไม่ได้อ่านนะครับแกมาเขียนหนังสือเล่มหนึ่งแล้วก็หนังสือเล่มนี้เกี่ยวกับ Cryptocurrency ซึ่ง มีคนไปทวีตเกี่ยวกับหนังสือของแกทวีตประมาณว่า พออ่านหนังสือของคุณลอร่าเสร็จเนี่ย เข้าใจคุณ Charles Hoskinson มากขึ้นประมาณนี้นะครับหลายอย่างที่ผมจะพูดนี้เป็นศัพท์ภาษาอังกฤษที่ผมแปลเป็นไทยให้เข้าใจง่ายนะเพื่อนๆเพราะแปลตรงๆมันจะแบบมันงงนะฮะ แต่เหมือนเหมือนกับว่าเข้าใจ Charles Hoskinson มากขึ้นสมัยชาวเพิ่งเข้ามาในวงการคริปโตใหม่ๆอะไรประมาณนี้คือพูดเหมือนกับประชดประชันนิดนึงนะฮะ ทีนี้คุณ Charles Hoskinson แกก็เข้ามาทวีตตอบ แกบอกว่า แกบอกประมาณว่าก็ เป็นนิยายที่ดีนะหนังสือเล่มนี้เป็นนิยายที่ดีแต่ในวงการนวนิยายเนี่ยคู่แข่งมันเยอะนะ ก็ขอให้ขอให้เธอโชคดีขอให้ลอร่าเขาโชคดีประมาณนี้นะครับคือพูดง่ายๆว่าคุณ Charles Hoskinson แกก็ไม่ชอบหนังสือเล่มนี้มันอาจจะมีอะไรในหนังสือที่เหมือนกับพูดถึงแกในเชิงไม่ดีหรือเปล่านะครับในวงการ Cryptocurrency ก็เหมือนกับมองว่าคุณลอร่าเนี่ยก็ไม่ได้มองคุณ Charles Hoskinson ในแง่ดีสักเท่าไหร่ และ คุณลอร่าแกก็เข้ามาตอบทวีตของคุณ Charles Hoskinson แกตอบภาษาอังกฤษที่แกเขียนนะเพื่อนๆแกเขียนได้ประชดประชันพอสมควรนะครับ Charles Hoskinson บอกว่า นิยายที่คุณเขียนเนี่ยดีนะลอร่าตอบว่า Hi Charles speaking of fiction do you want to address the discrepancies between your claims of dropping out of a P H D program and the school's assertions that you were enrolled as an undergrad นะครับเธอพูดประมาณว่า สวัสดีค่ะคุณ Charles Hoskinson ไหนๆก็พูดถึงนิยายแล้ว คุณอยากจะอธิบายถึงนิยายที่คุณเคยไปเรียนปริญญาเอกแล้วเรียนไม่จบไหมคะ และมหาลัยต่างๆที่ คุณเคยบอกว่าคุณเรียนจบป.ตรีเนี่ยคุณพอจะยืนยันได้หรือเปล่าว่าคุณเรียนจบ ที่ไหนนะฮะ ซึ่ง สรุปง่ายๆเลยเพื่อนๆคุณลอร่าเนี่ยนะแกเคยสัมภาษณ์ Charles Hoskinson และแกเป็นนักข่าวที่ เหมือนกับแกทำการบ้านนะฮะ แกคือคุณ Charles Hoskinson เนี่ยในถ้าเราไปดูในวิกิพีเดียของแกแม้กระทั่งของญี่ปุ่นเนี่ยจะเขียนเลยว่าเนี่ยเขาเป็น นักคณิตศาสตร์นะครับและเขาเคยเรียน เอ็ม เอส ยู นะครับ Metropolitan State University Denver แล้วก็ University of Colorado Boulder นะครับน่าจะเป็น วิทยาวิทยาเขตโบลเดอร์นะครับ เอาละทั้งเนี้ยแกแกเขียนไว้ว่าแกจบมาจากสองที่นี้ แต่ลอร่าเนี่ยติดต่อไปที่มหาลัย และทางมหาลัยเขาตอบกลับมาบอกว่า Charles Hoskinson น่ะเคยมาเรียนพาร์ทไทม์แต่เรียนไม่จบนะครับ มันก็เลยทำให้เรื่องนี้เนี่ยเหมือนกับมันก็เริ่มมีมีกลิ่นออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเพื่อนๆ ว่ามันแบ่งเป็นสองกลุ่มนะครับ กลุ่มหนึ่งก็มองว่าไม่จบแล้วยังไงนะมีแม้กระทั่ง Facebook ซี อี โอ Mark Zuckerberg ก็เรียนไม่จบนะครับ Bill Gates ก็เรียนไม่จบก็ drop out นะฮะ drop out ทั้งนั้นไม่เห็นเป็นเรื่องอะไรใหญ่โตเลยทำไมลอร่าเอาเรื่องนี้มาทำให้มันใหญ่โตไปถอดคำพูดของคุณชาวมาแล้วแบบมาเหมือนกับใส่ไข่แกหรือเปล่า แต่อีกกลุ่มหนึ่งก็มองว่า เอ๊ะเดี๋ยวก่อน ถ้าเกิดคุณชาวเรียนไม่จบ แสดงว่าเขาโกหก แล้วเขาจะโกหกเรื่องอื่นอีกหรือเปล่า เพราะคำพูดของแกที่แกทวีตไว้เนี่ยนะ แกแบบว่า I graduated but did not complete a พี เอช ดี ก็ประมาณว่าผมเรียนจบแล้วแต่ผมแบบเหมือนทำปริญญาเอกยังไม่เสร็จอะไรประมาณนี้ แล้วผมจะกลับไปทำปริญญาเอกหลังจากที่ผมเกษียณอะไรประมาณนี้เพื่อนๆ มันเป็นคำพูดที่แบบดูแบบงงอะนะฮะ ถ้ายิ่งในชั้นศาลเนี่ยยังงงเลยว่าสรุปจบหรือไม่จบ <laughs> นะฮะ คือผมมองว่าตรงนี้เนี่ย ตรงนี้เนี่ยเรายังตัดสินใจอะไรไม่ได้นะฮะ เราจะต้อง คือทุกทั้งหมดเนี่ยมันเป็นฝั่งของลอร่าชินนะฮะ ลอร่านักข่าวเนี่ย ข้อมูลต่างๆนานาเนี่ย เราก็ไม่รู้ว่าข้อมูลเชื่อถือได้หรือเปล่านะฮะ มันก็เป็นมุมมองของเธอ ทั้งนี้คุณ Charles Hoskinson แกก็ยังไม่ได้ออกมาตอบอะไรนะฮะ ถ้าแกออกมาตอบมาโต้ตอบเนี่ย ผมจะมาขยายความเรื่องนี้อีกที แต่ก็นะฮะ มันก็แน่นอนนะเพื่อนๆ มันก็ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ถ้าแกไม่ตอบหรือตอบช้าเนี่ยนะฮะ ทั้งนี้ถามว่าตัวผมเนี่ยก็ถือ Cardano เยอะอยู่พอสมควรในพอร์ตนะครับ หมายถึงว่าปริมาณปริมาณเปอร์เซ็นต์ของของ Cardano ในพอร์ตนะฮะ ก็ก็พอสมควร ก็คิดว่าจริงๆมันไม่น่าเกี่ยวอะไรกับสิ่งที่แกกำลังพัฒนาอยู่นะฮะ มันก็เจริญเติบโตไปได้ตามที่อย่างที่แกเคยบอกว่า <laughs> ช้าๆแต่ชัวร์ๆนะเพื่อนๆ คือผมจะทำเรื่องนี้เนี่ย ผมก็ผมยังคิดดูเลยว่าคนที่คนที่เป็นสาวกของ Cardano เช่นกันในตัวผมเนี่ยนะฮะ ผมว่าหลายคนคงจะมองแบบว่าจะรีบตัดสินแกนะฮะ ยังไงเหลือเหลือที่ไว้ในใจหน่อยนะเพื่อนๆ เรายังไม่รู้ความจริงทั้งหมด แกอาจจะเคยไปเรียนที่ไหน และแกอาจไม่ได้ลงไว้ก็ได้นะฮะ แล้วก็ในเรื่องของการเรียนต่อเอกยังไม่จบเนี่ย มันก็เยอะแยะไปเพื่อนๆนะครับ มีคนเรียน พี เอช ดี แล้วแบบยัง drop ไว้ก่อนนะครับ เพราะว่ามันใช้เวลานาน แล้วก็ส่วนใหญ่แล้วก็เป็นในวัยทำงานนะฮะ ไม่ใช่แบบจบโทเสร็จแล้วไปต่อเอกเลยเนี่ย มันก็เป็นเปอร์เซ็นต์ที่แบบว่า ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ในในยุคนี้นะฮะส่วนใหญ่จะเป็นวัยทำงานมากกว่าอาจจะเป็นไปได้ก็ได้เพื่อนๆเราไม่รู้นะครับทั้งนี้ก็เพื่อนๆคิดยังไงกับเรื่องนี้นะครับออกความเห็นกันเข้ามายังไงก็เหลือที่ไว้หน่อยนะเหลือที่ในใจไว้หน่อยเรายังไม่รู้ความจริงนะเพื่อนๆในโลกนี้เห็นไหมทุกวันนี้พอเราบางทีเราโจมตีอะไรไปเสร็จวันรุ่งขึ้นมันคดีพลิกทันทีนะครับเอาละวันนี้ก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆนี่คือตัวเลขผู้ติดเชื้อและผู้เสียชีวิตรายวันเช่นเคยนะครับการ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุนขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม